ไปดูผีเสื้อกันไหม ที่ห้องฉัน เป็นหนึ่งในประโยคที่กลายเป็นไวรัลของแจออนที่ฮือฮามากๆ เรียกได้ว่าเป็นประโยคเชิญชวนที่ใครหลายๆ คนน่ะต้องกดเข้าไปดูซีรีส์อย่าง nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ เมื่อความสัมพันธ์เดิมที่ทุกอย่างต้องถูกให้ความหมายเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจ พร้อมกับข้ออ้างว่านั่นคือความรัก ทำให้นาบีไม่เป็นตัวของตัวเอง และรู้สึกเป็นคนผิดตลอดเวลา จนวันที่รู้ว่าแฟนนอกใจ ทำให้เธอเลือกตัดขาดจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้อย่างไม่เหลือเยื่อใยทันที แล้วเรื่องแย่ๆที่เธอเจอก็หายไปชั่วพริบตา เมื่อโชคชะตานำพาเธอมาพบกับพัคแจออน ชายหนุ่มที่มาพร้อมรอยสักผีเสื้อเดินเข้ามาหาเธอ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา พร้อมการกระทำที่ตื่นตาตื่นใจไปหมดซะทุกอย่าง ทั้งสายตาที่จับจ้องเธอ คำพูดชวนวาบหวิวทำใจเต้นแรง มวนท้องไปหมดเหมือนมีผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องหลายร้อยตัว คือไม่ว่าใครเจอแบบนี้ก็ต้องใจเต้นแรงและเขินจนแทบเก็บอาการกันไม่อยู่แน่ๆ เราเองอ่ะก็เขินไปกับนาวีด้วย ดูไปจิกหมอนไป อื้อหือ มันจะอะไรขนาดนั้น และยิ่งการ skinship ขั้นเทพของพัคแจออนที่มาครบทุก step ทั้งจับมือ แตะไหล่ และ step ที่ไม่ว่าสาวๆคนไหนเจอก็ต้องแพ้ คือลูบหัว อือหือ ช็อตนี้ตายกันเป็นแถบๆค่ะ การ skinship ของแจออนเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติและดูไม่ตั้งใจ การ skinship แบบนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะ คือเกิดใครจำและเอาไปใช้กับสาวๆ บางทีผิดจังหวะไปอาจทำให้คุณอ่ะโดนตัดคะแนนก็ได้นะ ของแบบนี้ต้องอาศัยบรรยากาศที่ดี และ skill การเข้าไปทำ skinship ที่ดูเป็นธรรมชาติด้วยมากๆ นาบีเอง เธอเองก็ไม่มีท่าทีปฏิเสธหรือไม่ชอบที่เขาทำแบบนั้นกับเธอกลับรู้สึก comfort ด้วยซ้ำ เพราะเธอเพิ่งเจอรักที่แย่ๆมา แต่ด้วยสัญชาตญาณของผู้หญิง เจอผู้ชายแบบนี้ sense ของผู้หญิงมันบอกเลยว่า เขาต้องเป็นคนที่เป็นภัยกับหัวใจเราแน่ๆ ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งหวั่นไหว และที่สำคัญถ้าเผลอใจให้คนแบบนี้ไป รับรองว่ามีแต่เจ็บกับเจ็บ แต่เมื่อเริ่มทำความรู้จักพัคแจออน ก็ดูเหมือนว่าเขาจะโปรยเสน่ห์ให้เธอและหญิงสาวคนอื่นไปทั่ว ทั้งๆที่เธอเองก็ตะขิดตะขวางใจกับพฤติกรรมของเขา และความหวั่นไหวของเธอก็เพิ่มขึ้นในทุกครั้งที่พวกเขาอ่ะได้คุยกัน ถึงนาบีเองจะพยายาม save ตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่สามารถรับมือกับเสน่ห์ของแจออนที่เกินต้านและห้ามใจไม่ได้ ถึงขั้นที่เธอต้องเก็บเขาเอาไปฝันถึงแบบ สิบเก้า บวก อื้อหื เรื่องนี้อ่ะมันแซ่บจริงๆเลยค่ะ คิดดูสิคะว่านางเอกของเราจะคลั่งแจออนขนาดไหน และถึงเธอจะรู้ว่าเขาเจ้าชู้ขนาดนี้ แต่เธอก็ยังอยากเดินเข้าไปในกองไฟ แล้วประตูแห่งนรกก็ได้เปิดขึ้นแบบนั้น เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้ อธิบายความหมายของ nevertheless ได้อย่างชัดเจนมากๆ ทั้งๆที่รู้ ทั้งๆที่เห็น ทั้งๆที่เพิ่งเจ็บมาจากความรักครั้งก่อน ยูนาบีเองยังห้ามใจไม่ให้เล่นกับกองไฟที่อันตรายยิ่งกว่าความรักครั้งแรกของเธอไม่ได้ แค่ปล่อยมาไม่กี่ อี พี ก็ทำเอาคนดูเนี่ยเดือดกันสุดๆเลยนะคะ หน้าฟีด Facebook แทบลุกเป็นไฟ หลบสปอยกันแทบไม่ทันเลยค่ะ อีกอย่างที่ทำให้คนดูอิน และรู้สึกไปกับซีรีส์มากๆ เหมือนเราตกอยู่ในมนต์สะกด หากจะคิดว่านี่คือเวทมนต์ ก็คงมีพ่อมดเป็นผู้กำกับของเรื่อง เพราะเขาเลือกใช้มุมกล้อง หรือ insert ที่เล็กน้อยแต่แฝงไปด้วยความหมายและความรู้สึก เช่นการถ่ายแบบ close up ต่างๆ เวลาที่นักแสดงสัมผัสกันและกัน สายตาที่บ่งบอกถึงความรู้สึกในระยะใกล้ๆ ซึ่งการ close up มักใช้ในซีนอารมณ์ เพื่อทำให้คนดูรับรู้อารมณ์ตัวละครได้ลึกซึ้งขึ้น และกระแทกอารมณ์ของผู้ชมมากยิ่งขึ้น จากสีหน้ารายละเอียดของตัวละครนั้นๆ อย่างชัดเจนมากกว่าขนาดภาพอื่นๆ รวมถึงการ slow ที่ได้จังหวะจะโคนที่ดี อีกหนึ่ง ที่เป็นตัวบิ้วอารมณ์ได้ดีสุดๆ คือการเลือกใช้เพลงที่ไม่ว่าจะเพลงไหนก็เพราะและดีไปหมด ทำให้เรารู้สึกอินไปกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ถือเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่เพลงเพราะจนเราเก็บไว้ใน playlist ของเราเลย และยิ่งเบื้องหลังถูกปล่อยออกมา เห็นแล้วผีเสื้อบินเต็มท้องกันไปหมดเลย เพราะปกติเบื้องหลังฉากจูบในแต่ละเรื่องจะตัดออกมาแค่นิดเดียว แต่เรื่องนี้คือทำออกมาพิเศษมากๆ เรียกได้ว่าคือตัดฉากจูบออกมาให้ดูเน้นๆ ดูกันไปยาวๆ เอาให้ตายกันไปเลยค่ะ เนี่ยแทบจะไม่ใช่เบื้องหลังแล้ว แทบจะเป็นอีกหนึ่งตอนแล้วนะ สุดท้ายบทสรุปในครั้งนี้จะเป็นยังไง เราสามารถติดตามเรื่องราวของซีรีส์ nevertheless ตอนใหม่ได้ทุกๆคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มทาง Netflix นะคะ และยังมีอีกหลายเรื่องราวรอให้คุณติดตาม สามารถกดเข้ามาดูได้ในช่องมาดูสิ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ